สวัสดีค่ะ ดิฉัน มากกี้ วิษณุสาช่อฟ้า Miss Deaf Queen Thailand สองพันยี่สิบ คุณผู้ชมคะ ในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารนั้นมีมากมาย และส่งต่อถึงกันได้อย่างรวดเร็ว เราจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่าสิ่งที่เรากำลังแชร์อยู่นั้นไม่ใช่ข่าวปลอม และในวันนี้ มากกี้ก็มีข้อสังเกตง่ายๆในการดูว่าข่าวไหนเป็นข่าวจริง และข่าวไหนเป็นข่าวปลอมมาฝากกันค่ะ โดยข่าวปลอมนะคะ จะมีลักษณะกว้างๆอยู่ สาม ข้อด้วยกันก็คือ หนึ่ง ข่าวที่มีข้อมูลเท็จปะปนอยู่ สอง ข่าวที่กระตุ้นให้เกิดการแชร์ออกไป สาม ข่าวที่เจตนาบิดเบือนความจริงเพื่อกระตุ้นอคติ แล้วถามว่าเราจะรับมือกับข่าวปลอมได้อย่างไร แค่เรารู้ว่าข่าวประเภทไหนเป็นข่าวปลอม แล้วนำมาพิจารณาว่าข่าวที่เรากำลังอ่านอยู่นั้นเข้าข่ายข่าวปลอมหรือไม่ ซึ่งมากกี้ก็มีสิบประเภทของข่าวปลอมมาให้คุณผู้ชมได้นำไปพิจารณากันค่ะ ข้อแรกนะคะ หนึ่ง พาดหัวข่าวยั่วให้คลิก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อคลิกเบต ให้ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลยค่ะ ว่านั่นคือข่าวปลอม สอง โฆษณาชวนเชื่อ ซึ่งส่วนใหญ่จะให้ข้อมูลที่เป็นด้านดีต่อสินค้า หรือสิ่งที่ต้องการโฆษณาเพียงด้านเดียว โดยไม่บอกข้อเสีย ถ้าเห็นข่าวลักษณะนี้ต้องรู้เท่าทันนะคะ สาม ข่าวแฝงการโฆษณา ก็อย่างเช่น ข่าวเปิดตัวห้างสรรพสินค้าใหม่ พร้อมนำเสนอโปรโมชั่นที่น่าสนใจ สี่ ข่าวล้อเลียนหรือข่าวเสียดสี ซึ่งข่าวลักษณะนี้เราจะพบเจอได้บ่อยๆจากการ์ตูนเสียดสีการเมือง หรือแม้แต่มีมล้อเลียนดาราค่ะ ข้อห้านะคะ คือข่าวผิดพลาด ไม่ว่าจะมาจากการเขียนข้อความผิด หรือชื่อบุคคลผิด ใช้รูปภาพผิด จนสร้างความสับสนและไม่เข้าใจ จะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ถือว่าเป็นข่าวปลอมค่ะ ห้าข้อผ่านไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าข่าวปลอมเป็นอย่างไร งั้นเรามาต่อกันที่ข้อหกค่ะ นั่นคือข่าวเอ็นเอียง ข่าวในลักษณะนี้จะวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ดีเกินจริงต่อคนที่ตัวเองชอบ แต่ในทางกลับกันก็จะพูดถึงคนที่ตัวเองไม่ชอบในแง่ลบ ข้อ เจ็ด ทฤษฎีสมคบคิด อธิบายง่ายๆก็คือ ข่าวหรือเรื่องเล่าที่มาจากกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง ที่นำเรื่องราวต่างๆมาประติดประต่อกันเอง ซึ่งอาจมีจุดประสงค์บางอย่าง หรือเพื่อหาคำตอบให้กับเหตุการณ์นั้น ข้อที่ แปด นะคะ คือวิทยาศาสตร์ลวงโลกค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นบทความเกี่ยวกับสุขภาพ ที่มีการแอบอ้างการวิจัย หรือชื่อของนักวิทยาศาสตร์ มาใช้เพื่อความน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ ข้อ เก้า ข่าวที่ให้ข้อมูลผิด ซึ่งเราจะพบข่าวประเภทนี้ได้ในข่าวลือที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลค่ะ และข้อ สิบ นะคะ ข่าวหลอกลวงค่ะ เป็นข่าวที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงโดยเฉพาะ มีการใช้ภาพปลอม หรือแอบอ้างแหล่งข่าวปลอมให้ดูน่าเชื่อถือนั่นเอง แต่ถ้าเราพิจารณาจาก สิบ ประเภทของข่าวปลอมแล้ว แต่ยังไม่มั่นใจแล้วก็สามารถตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องกับหน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรง เช่น หากเป็นข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็สามารถตรวจสอบได้ที่กรมอนามัยเป็นต้นค่ะ เพียงเท่านี้เราทุกคนก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมกันแล้วล่ะค่ะ